ครับพี่เจครับพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะลงเตะแล้วครับสนามเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับก็สนามเนี่ยผมว่าหลังจากที่พายุพัดผ่านเนี่ยเขาก็สูบน้ำออกนะครับแล้วก็พยายามทำให้พื้นสนามเนี่ยมันมีความพร้อมสำหรับเกมระหว่างไทยกับเวียดนามให้ได้มากที่สุดซึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพายุยางิได้พัดผ่านไปเรียบร้อยเนี่ยฝนหยุดตกน่าจะเป็นช่วงประมาณตีหนึ่งก็คือข้ามจากวันที่เจ็ดมาเป็นวันที่แปดเนี่ยนะครับคือฝนหยุดตกแล้วแล้วก็ตกเบาๆนะครับตกเบาๆในบางพื้นที่เท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ตกหนักทั้งวันนะครับก็ทำให้ในวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยเหมือนได้พักเต็มๆเพราะว่าสนามหมีดิ่งเนี่ยผมคิดว่าวันนี้นะครับเท่าที่เราทำคลิปกันเนี่ยแล้วก็คุยกันเนี่ยคือทีมไทยอาจจะได้ซ้อมแบบเป็นซ้อมทางการแต่ถ้าเขาประเมินแล้วไม่ไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้เราซ้อมก็ได้คือซ้อมข้างสนามหมีดิ่งไปเพื่อให้สนามมันพร้อมสำหรับการแข่งขันประเด็นที่ต้องคุยกันมากกว่าก็คือว่าโอเคเวียดนามอาจจะได้เปรียบเรานะครับว่าเขาเตะสนามนี้บ่อยๆแล้วก็สภาพสนามที่เวียดนามส่วนใหญ่มันก็คล้ายๆกันแบบนี้ส่วนไทยเองเนี่ยจะบอกว่าไม่เคยไปก็คงไม่ใช่หลายๆคนก็คุ้นเคยกับสนามแห่งนี้เหมือนกันสมัยเป็นทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งอาจจะไม่ได้หลงเหลือสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็พวกเยาวชนทีมชาติก็เคยไปที่หมีดิ่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้เป็นสนามทางการของทีมชาติเป็นประจำผมว่าการปรับตัวที่มันต้องหนักกว่าเนี่ยคือเรื่องของพื้นสนามกับลูกบอลเพราะลูกบอลเนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ของที่เวียดนามเขาใช้กันคือไม่ใช่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์มาตรฐานอของเอเชียหรือของโลกที่มีการใช้ใน เอ เอฟ ซี นะครับซึ่งลูกบอลลูกนี้ทีมไทยเคยใช้ตอนแข่งซีเกมที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพนะครับในยุคของมาโน่โพกิ้งก็เอาเป็นว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะเพราะว่าพื้นสนามก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกบอลก็ต้องดูน้ำหนักจะเป็นยังไงเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการจ่ายบอลการยิงบอลโดยเฉพาะการจ่ายเนี่ยน้ำหนักมันคาดเดาก่อนค่อนข้างจะยากเหมือนกันแล้วมีเวลาในการซ้อมไม่ค่อยเยอะเพราะดันไปโดนพายุด้วยประมาณสักสองครั้งที่ต้องซ้อมเนี่ยก็ต้องซ้อมในโรงแรมแล้วก็ซ้อมใน ฟิตเนสนะครับเป็นหลักเพื่อรักษาสภาพความฟิตเอาไว้พื้นสนามเนี่ยผมเคยได้ไปพูดคุยนะครับกับผู้ว่าการของทาง เวียดนามซึ่งเป็นผู้ว่าการการกีฬาเนี่ยนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ออกมาเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามหมีดิ่งเนี่ยได้รับการดูแลเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับคือไม่ได้เหมือนที่โซเชียลบอกว่าเฮ้ยสนามไม่เคยดูแลเลยเหรอไม่เคยปรับเปลี่ยนหญ้าไม่เคยรดน้ำต้นไม้เหรอทำไมหญ้ามันซีดจังนะครับซึ่งมีการตรวจแล้วผ่านเกณฑ์ของทางสหพันธ์ลูกหนังอาเซียนมาโดยตลอดนะครับและก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่เวียดนามเลือกสนามแห่งนี้คือเขาไม่ได้เลือกเพื่อให้ตัวเขาได้เปรียบนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยหลายๆชาติที่เหนือกว่าเขาก็บุกมาชนะเขาได้ไม่ยากซึ่งไทยเนี่ยก็เคยเอาชนะมาแล้วเหมือนกันและเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าที่เห็นกันอยู่ว่าผิวหญ้าที่สนามหมีดิ่งเนี่ยไม่ได้เขียวเหมือนกับในสนามมาตรฐานอื่นๆเนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะมีปัญหาก็คือแสงแดดน้อยเป็นเหตุให้หญ้าในสนามเนี่ยขาดแสงแดดในการสังเคราะห์แสงซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดฝน มันก็ไม่ต่างกับฤดูหนาวเพราะอากาศมันจะเปลี่ยนแล้วพออากาศมันเปลี่ยนเนี่ยมันไม่มีแดดซึ่งพอแดดมันน้อยเนี่ยแน่นอนครับสนามหญ้าจริงเนี่ยมันต้องใช้แดดในการสังเคราะห์แสงดังนั้นมุมหนึ่งที่เราบอกกันว่าเฮ้ยทำไมบางสนามเขาถึงอยากให้ปิดหลังคาในยุโรปเนี่ยก็ทำได้ทำไมหญ้าเขาเขียวเพราะว่างบประมาณในการดูแลเขาเยอะมากๆนะครับคือในยุโรปเนี่ยอากาศอุณหภูมิเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสถ้าเป็นอากาศปกตินะครับคือของเราเนี่ยร้อนเนี่ยประมาณสามสิบกว่าองศาดังนั้นในยุโรปเนี่ยอากาศแบบนั้นเนี่ยเขาต้องใช้เทคโนโลยีและก็ทุนทรัพย์ในการที่พวกเขาต้องมีฮีเตอร์ให้ความร้อนมีเครื่องกำจัดหมอกแล้วก็ติดหลังคากันหิมะด้วยไว้ดูแลพื้นสนามโดยเฉพาะเลยแล้วก็อากาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงสนามก็จะพร้อมใช้งานอยู่เสมอแต่ว่าเวียดนามไม่ได้มีทุนทรัพย์แบบนั้นและสภาพอากาศในบางช่วงที่หนาวเนี่ยอากาศมันก็ใกล้เคียงกับที่ยุโรปนะครับสังเกตดูได้ว่าถ้าเกิดว่ากลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่สนามที่เชียงรายก็คือเชียงรายสเตเดียมนะครับจะเป็นคล้ายๆกับที่เวียดนามเลยคือหญ้าเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่สีเขียวมันจะออกเหลืองๆแต่พื้นหญ้าเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับแล้วหญ้าเนี่ยไม่ได้ตายแต่ว่าหญ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้เขียวขจีมากเพราะว่าที่เชียงรายกับเวียดนามเนี่ยคืออากาศมันแทบจะใกล้เคียงกันเลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเห็นบางทีหญ้ามันไม่ได้เขียวเนี่ยไม่ใช่ว่าสนามมันแย่นะครับแต่โดยรวมอ่ะมันอยู่ที่พื้นดินมากกว่าซึ่งที่หมีดิงเนี่ยประเด็นเนี่ยผมมองไม่ใช่หญ้าประเด็นมันคือเรื่องของพื้นดินที่เวลาเหยียบแล้วมันจะยุบนะครับเพราะว่ามันมีดินเหนียวอยู่ข้างในด้วยดังนั้นสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือนักเตะจะต้องพยายามเล่นด้วยวิธีการที่ดูพื้นที่มากกว่าว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเหมาะสมกับการต่อบอลบนพื้นแล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เต็มพื้นที่สนามเนี่ยเราอาจต้องเลือกบุกฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่งตรงนี้อิชิเองก็คงต้องให้นักเตะตัดสินใจในหน้างานด้วยนะครับแล้วก็ต้องประเมินด้วยสายตาจากนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนเพื่อให้แผนมันยืดหยุ่นเนี่ยก็คงต้องทำส่วนเรื่องของบอลยาวเนี่ยเราทำได้ไหมแน่นอนมันก็ต้องเล่นแหละครับคือถ้าเกิดสนามมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าฝนตกลงมามีพายุเข้าเนี่ยผมว่ามันคงไม่น่าจะเหมือนกับเกมที่เวียดนามเจอรัสเซียหรอก มันอาจจะเป็นลักษณะคือ เตะบอลไปแล้วเนี่ยบอลมันอาจจะไม่ถึงขนาดเด้งข้ามขาแต่มันอาจจะเป็นลักษณะของบอลที่มันค่อนข้างหนืดก็เดี๋ยวลองดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าบรรยากาศฟุตบอลเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าพายุพัดผ่านแล้วเนี่ยแฟนบอลยังไงต้องเข้ามาชมเกมเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นไทยกับเวียดนามเนี่ยศึกศักดิ์ศรีอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือคุณภาพเกมที่สะท้อนออกมาจากการทดลองทีมที่อิชิต้องการยังไงก็ต้องเล่นบอลคอนโทรลคือควบคุมเกมโดยการต่อบอลถ้าเกิดมันเล่นไม่ได้เนี่ยนั่นหมายความว่าฟีฟ่าเดย์ในรอบนี้เนี่ยเราแทบจะหมดสิทธิ์นะครับในการที่จะพัฒนาทีมไปข้างหน้า ก็ใช้ในการอุ่นเครื่องตรงนี้เป็นแค่การทดลองผู้เล่นเป็นรายบุคคลว่าใครสามารถตอบสนองกับวิธีการเล่นและแก้ปัญหาตามที่อิชิต้องการได้ดีที่สุดคนนั้นก็จะได้ไปต่อในทีมชาติรอบต่อไปคือ Kings Cup นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ